ติดตลอดก็น้ำมันลึก
โอ้ ลงบ่ฮอดสามข้อขายคันเบ็ดก็ได้ อันนี้มาตุ้มแน่นๆนะ
เออขึ้นละ
นะ
เออขึ้นละ
โอ้ ปลาดำ ปลาดำ ดำด้วยนะ โอ้ยปลาดำด้วย ดำปีเลย
ไอ้ดันโดนเจ้า
อันนี้บอกที่ตามหานะโอ้ ตูนเราอยู่นี่เนาะ
ไอ้ดันโดนเจ้า
นี่ของจริงนะ ของจริงนะต้องอันนี้ มีไซส์หน่อย เอา ฝูงเดียวกันปะเนี่ย โอ้ยของผมไม่เล็กนะ ผมไม่เล็กนะ โอ้ยตักให้หน่อยนิดเดียว
เยอะแล้ว กันแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวเล็กมันกัดก่อนนี่หว่า เอาเข้าเกาะเอาเข้าเกาะผักให้ได้ เรียบร้อย เย็ดเค โห มันก็ได้แค่อย่างนี้แหละเช้าๆมันก็จะได้แต้มเร็วอย่างนี้แหละ เช้าๆอ่ะ ให้แต้มไหลผมต่อให้ 8-0 เลยตอนเช้าๆนะยังไงก็แพ้ โอ้ได้ตักต่ออีกแล้ว อุ้ย หางเท่าฝาบ้าน โอ้ยไม่ได้สู่เลย ได้สู่เลย โอ้ท่านผู้ชม กบยืม โอ้ไซส์2บวกนะทุกคน นี่นะครับ
กำลังเปลี่ยนสี
เฮ้ยลายเหมือนปลาข้อเลยว่ะ
ปลา
ปลายังไม่เปลี่ยนยังไม่ดำเนาะ
กำลังเปลี่ยน
อ่ะโชว์ปลาในกล้องหน่อยครับ โหไซส์ตึงว่ะ เรียบร้อย โอ้กำลังจะดำท้องมาเริ่มเขียวแล้ว นี่นะครับระมัดระวังด้วยนะครับมือแหกไปแล้วหนึ่ง มีครีมขายนะครับมีครีมนะครับ
ตอนนี้ตั้งใจกัด
ครีม เป็นฟีโรโมนตามตัวเมียนะครับมันจะกลับเก็บอาหารเป็น พ่อแม่นะ แต่ตัวนี้ ยังไม่มีคู่
มีเดี๋ยวเขียวคู่มันแล้ว
เอาเหรอ โชว์ปลานะครับปลานะครับโอ้ สวยงาม
กำลังเปลี่ยนสี
กำลังจะเปลี่ยนสีนะครับ โห กินก่อนได้ไงวะ แย่มาก